กองพันทหารม้าที่ สิบสี่ กรมทหารม้าที่ เจ็ด ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ขออนุญาตบรรยายการจัดการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่ หนึ่ง เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ตามเจตนารมณ์ในการปฏิบัติพิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน ของผู้บัญชาการทหารบก รวมถึงตอบสนองต่อภารกิจที่หน่วยได้รับมอบในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รวมถึงการปฏิบัติราชการสนามปกป้องอธิปไตยของชาติ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในนามหน่วยเฉพาะกิจที่ สาม กองกำลังสุรนารี หน่วยได้ดำเนินการประชุมเตรียมการ วิเคราะห์ภารกิจ วางแผนการฝึก เพื่อให้ตอบสนองต่อภารกิจต่างๆ ที่หน่วยได้รับมอบหมายให้สำเร็จตามเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา โดยยึดถือตามระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ของเหล่าทหารม้าสามสัปดาห์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดำเนินการจัดการฝึกตามมาตรฐานการประกันคุณภาพการฝึก ระดับกองทัพบกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง สี่ มาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง การจัดการฝึกและการพัฒนาการจัดการฝึก จัดโครงสร้างการจัดการฝึก มีผู้บังคับกองพันเป็นผู้อำนวยการฝึก และนายทหารฝ่ายอำนวยการต่างๆ เป็นส่วนสนับสนุนการฝึก ดำเนินการจัดตั้งหน่วยฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ โดยการคัดเลือกผู้ฝึกและครูฝึกที่มีประสบการณ์ในด้านการฝึกและราชการสนาม มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ต่างๆ โดยยึดถือตามคู่มือการฝึก คู่มือราชการสนาม และประสบการณ์จริง มาดำเนินการจัดทำแผนบทเรียนในการดำเนินการฝึก จัดทำตารางการฝึกให้สอดคล้องกับการปฏิบัติทั้ง สี่ ขั้นตอน และการแบ่งพวกฝึกทั้ง หก พวก ตามความชำนาญการทหารดังนี้ การอบรมความรู้ทั่วไป วิชาทหารทั่วไปและความรู้ในหน่วย ดำเนินการฝึกระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การฝึกเฉพาะหน้าที่ตามความชำนาญการทหาร ดำเนินการฝึกระหว่างวันที่ หก ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การฝึกปฏิบัติงานยามสงคราม และดำเนินการฝึกระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดรายการกิจเฉพาะที่สำคัญสำหรับภารกิจรกสพในการฝึกให้ตรงตามภารกิจของหน่วยที่ได้รับ มีการกำกับดูแลจากผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น โดยได้กรุณาตรวจเยี่ยม และให้คำแนะนำตลอดห้วงการฝึก สำหรับประสิทธิภาพการประเมินผลการฝึก หน่วยได้จัดประเมินความรู้เป็นบุคคล และการปฏิบัติเป็นหน่วย ให้กับทหารใหม่ที่เข้ารับการฝึกทุกนาย ผลการประเมินผ่านเกณฑ์มาตรฐาน หากไม่ผ่านจะดำเนินการฝึกและการตรวจสอบซ้ำจนกว่าทหารใหม่นายนั้นจะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เมื่อดำเนินการฝึกแล้วเสร็จแต่ละขั้นตอนการปฏิบัติ จะดำเนินการทบทวนหลังการปฏิบัติทันที เพื่อให้ได้ข้อแก้ไขต่างๆ มาดำเนินการปรับปรุงคุณภาพการฝึกให้ได้มาตรฐานสูงขึ้น นอกจากนี้หน่วยได้ดำเนินการจัดเตรียมมาตรการนิรภัยจากการฝึก ทั้งมาตรการเป็นบุคคล และเป็นหน่วยไว้รองรับ เพื่อป้องกันอันตรายจากการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นตลอดห้วงการฝึก มาตรฐานที่ สอง คุณภาพผู้รับการฝึกและผู้เข้ารับการตรวจสอบการฝึก จัดทำข้อมูลด้านการศึกษาประสบการณ์การปฏิบัติงานของกำลังพลที่เข้ารับการฝึก และครูฝึก เพื่อเป็นพื้นฐานในการจัดการฝึก และนำเข้าสู่กระบวนการฝึกตามเทคนิค ยุทธวิธี และชำนาญการทหาร เพื่อให้กำลังพลที่ผ่านการฝึกบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการฝึก โดยแบ่งทหารใหม่ออกเป็นสี่หมวดฝึกดังนี้ หมวดฝึกที่หนึ่ง ทหารใหม่สังกัดกองร้อยกองบัญชาการกองพลทหารม้าที่สาม หมวดฝึกที่สอง ทหารใหม่สังกัดกองร้อยกองบังคับการกรมทหารม้าที่เจ็ด หมวดฝึกที่สาม ทหารใหม่สังกัดกองร้อยทหารม้าบรรทุกยานเกราะกองพันทหารม้าที่สิบสี่ หมวดฝึกที่สี่ ทหารใหม่สังกัดกองร้อยสนับสนุนการรบ และกองร้อยสนับสนุนการช่วยรบ กองพันทหารม้าที่สิบสี่ เพื่อให้ตรงตามหลักการฝึกภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า Bubble and Seal รวมถึงการจัดพวกฝึกให้ตรงตามชำนาญการทหารอีกด้วย จัดเตรียมสนามฝึกให้ได้มาตรฐานที่กองทัพบกกำหนด โดยแบ่งเป็นสองสนามฝึกดังนี้ สนามฝึกขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง และขั้นที่สาม ใช้สนามฝึกในเขตบริเวณกองร้อยของตนเอง สนามฝึกทางยุทธวิธี ขั้นที่สี่ ใช้สนามฝึกค่ายเปรมติณสูลานนท์ เป็นการฝึกแบบหมุนเวียนสถานีตามตารางฝึก ดำเนินการประชาสัมพันธ์การฝึกทหารใหม่ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นกลุ่ม ไลน์ เฟซบุ๊ก Instagram และ Twitter ของหน่วย มาตรฐานที่สาม คุณภาพการบริหารการจัดการทรัพยากรการฝึก มีการวางแผน การเตรียมการ การใช้สิ่งอุปกรณ์และการพัฒนาระบบควบคุมสิ่งอุปกรณ์ประเภท สาม ห้า และเครื่องช่วยฝึก เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการฝึกของหน่วย นอกจากนี้ยังได้พัฒนาเครื่องช่วยฝึกคือเสาอากาศแสวงเครื่อง และเครื่องยิงจรวดต่อสู้ ซึ่งสามารถใช้ในการฝึก และใช้ในการปฏิบัติภารกิจราชการสนาม ณ หน่วยเฉพาะกิจที่สาม กองกำลังสุรนารีได้จริง มาตรฐานที่สี่ การบริหารจัดการการประกันคุณภาพการฝึกระดับหน่วย หน่วยมีการวางแผนในการตรวจประกันคุณภาพการฝึกของหน่วย โดยดำเนินการตามหลัก พี ดี ซี เอ เพื่อให้การฝึกมีประสิทธิภาพมากที่สุด และผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานที่กรมยุทธศึกษาทหารบกกำหนด การดำเนินการฝึกภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ประกอบด้วย การปฏิบัติตามหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที กำลังพลทุกนายที่เข้ารับการฝึกดำเนินการกักตัว สิบสี่ วัน กำลังพลที่เข้ารับการฝึกได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครบทั้งสองเข็มทุกนาย การฝึกแบบ Bubble and Seal ในพื้นที่การปฏิบัติของตนเองในแต่ละหมวดฝึก และการจำกัดผู้คนเข้ารับการฝึกไม่เกิน สี่สิบ นาย กองพันทหารม้าที่ สิบสี่ กรมทหารม้าที่เจ็ด ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ รวดเร็ว รุนแรง เด็ดขาด